ต่อไปมาดูหัวข้อที่10นะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าการเข้าทรงเนี่ยเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่การหลอกลวง หรือว่าการเข้าทรงนี้เป็นสิ่งที่มีจริงๆ ไม่ใช่การคิดไปเองของคนทรง หรือว่า บางคนก็อาจจะ เกิดนิมิตหรือว่าคิดไปต่างๆว่ามีคนนั้นมาทรงคนนี้มาทรงอะไรต่างๆนี้มากมายนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอันนี้เป็นของจริงหรือของปลอมนะครับ ผมก็จะยก เหตุผลสัก4ข้อมาให้พวกเราได้พิจารณากันนะครับ ในประการที่1การเข้าทรงจะมีจริงหรือไม่เราจะรู้ได้อย่างไรเนี่ย ประการแรกคือการพิสูจน์ การพิสูจน์หมายถึงว่าเราเองจำเป็นที่จะต้อง ตั้งคำถาม ที่เป็นคำถามพื้นฐานที่เรารู้คำตอบที่แน่ชัดอยู่แล้ว นะเช่นว่าสมมติเราถามคนที่เขาเข้าทรงเทวดาเนี่ย ที่เราเชื่อว่าเขาจะรู้อนาคตหรือว่ารู้ว่าอะไรอะไรเป็นอะไรเนี่ย มีคุณวิเศษต่างๆที่จะช่วยเหลือเราได้พยากรณ์เราได้เนี่ย เราอาจจะตั้งคำถามง่ายๆที่สามารถพิสูจน์ได้ชัดเจนเช่นถามว่า เราชื่ออะไรเนี่ยเรายังไม่เคยบอกชื่อเนี่ย ถึงมีใครสักคนหนึ่งบอกว่าเข้าทรงได้เราเข้าไปไม่ต้องบอกชื่อเขาอะถามเลยว่ารู้ไหมผมชื่ออะไร เนี่ยถามก็ตอบได้ไหม นะคือเรียกว่าชัดๆไปเลยว่า ถ้ามีปัญญาจริงเนี่ย เพียงแค่การรู้ใจคนเนี่ยซึ่งเป็นพื้นฐานของเทวดาก็ต้องรู้ได้นะว่าเขาชื่ออะไรนะ หรือว่าถามว่า ผมเนี่ยเกิดวันไหน เช่นว่าเราเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย1ใน7เนี่ยความน่าจะเป็นก็เยอะแล้วนะ1ใน7ใช่ไหม10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยถามว่ารู้ไหมว่าผมเกิดวันไหน เพราะว่าในคนทุกคนเนี่ยนะพวกเราเองเนี่ยเราจำได้อยู่แล้วเราเกิดวันไหน ซึ่งเทวดาเนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้ที่มีฤทธิ์เนี่ยเขาจะต้องรู้ความคิดเราเขาก็จะรู้ว่า เรามีความทรงจำอยู่เนี่ยเราเกิดวันไหนกันแน่ นะ หรือว่าถามไปเลยเช่นว่าเราอาจจะเขียนตัวเลขเนี่ยไว้ในกระดาษ เนี่ย แล้วถามเลยว่า รู้ไหมว่าเลขที่เราเขียนในกระดาษเนี่ยมันเลขอะไร เนี่ย ถ้าเกิดว่าเข้าทรงจริงก็ต้องรู้ได้นะ ใช่ไหมเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะถ้าเกิดว่ามีคุณวิเศษจริงเนี่ย หรือว่าเราเอาของไปซ่อนไว้ เช่นว่าในห้องเนี้ยห้องสมุดนี้ สมมุติว่าผมมีเอาปากกาสักด้ามหนึ่งนะ ผมไปซ่อนไว้ผมถามว่า รู้ไหมว่าผมไปซ่อนไว้ในตู้ไหน เนี่ยตู้ซ้ายตู้ขวาข้างหน้าหรือข้างหลังอยู่ตรงไหนทายให้ถูก เนี่ย ถ้าหากยังทายไม่ได้เนี่ยแปลว่าเราจะถามเรื่องที่ยากกว่านี้คงยากแล้วถูกไหม สมมติคนไปหาคนเข้าทรงเนี่ยบอกว่า ของผมหายครับ นะเช่นว่าผมทำสร้อยคอหาย ไปถามมันอยู่ทางไหนอ๋ออยู่ทางโน้นอยู่ทางทิศโน้นอยู่ในบ้านโน้น ถ้าเกิดถามแค่ว่าปากกาในห้องนี้อยู่ตรงไหนยังตอบไม่ได้เนี่ย เราจะไปถามว่าของหายอยู่ไหนคงยากกว่านั้นนะใช่ไหม เนี่ยก็จะเป็นเรื่องพิสูจน์นะครับ อย่างอันเนี้ยผมเคยดูรายการ จำได้ว่า คุณหนุ่มเนาะ เขาก็ดังนะตอนนี้รายการโหนกระแสเนี่ย ก็มีคนเข้าทรงนะบอกว่าเข้าทรงเทวดาเหมือนกัน ก็ขอมาร่วมรายการเองนะ เพื่อพิสูจน์ว่าการเข้าทรงมันมีจริงไม่ใช่การหลอกลวง แล้วก็ไม่ใช่การคิดไปเองเนี่ย บอกว่าคุณหนุ่มเขาก็ เอาของไปซ่อนน่ะ คือเขาเอากุญแจรถ เขาเอากุญแจรถของตัวเขาเองนั่นแหละไปซ่อน แล้วก็ซ่อนไว้ในห้องทรงนี่แหละนะแล้วก็ถามว่า ถ้าท่านเข้าทรงจริงเนี่ย ท่านมีความสามารถจริงเนี่ย ถามหน่อยเถอะว่ากุญแจมันอยู่ตรงไหน ปรากฏเข้าทรงนี้ก็ทำท่าหลับตาแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็กวาดตามองซ้ายขวาหน้าหลังเขาบอกอยู่ในห้องโน้นห้องติดกันอยู่ทางโน้น ปรากฏว่าเขาก็ไปดูจริงๆก็เอาคนช่างกล้องไปดูไปหามันก็หาไม่เจอใช่ไหม พอหาไม่เจอเสร็จปุ๊บคนทรงก็บอกอ๋อความจริงแล้วมันไม่ใช่หรอก เทวดาบอกว่าอยู่ทางนี้มาให้หาห้องนี้แทน เขาก็ไปหาตามนั้นน่ะบอกว่าอยู่ใต้บันไดตรงนี้ ปรากฏก็หาไม่เจอเหมือนกัน สุดท้ายมันอยู่ไหน มันอยู่ใต้ที่นั่งของไอ้คนทรง <laughs> อยู่ข้างใต้ที่นั่งของคนทรงนี่แหละ นั่นแปลว่าอะไรแปลว่า คนทรงที่ทรงเนี่ย เราก็ไม่ได้ปักปรำนะว่าเขาเองทรงไม่จริงหรือว่าเขาเองโกหกเราอะเนาะ ผมมองว่า เทวดาถ้าเกิดทรงจริงเนี่ยแปลว่าเทวดาไม่เก่ง <laughs> เอาแค่นี้ก็พอแล้ว ว่าเทวดาเนี่ยไม่เก่งจริงงั้นเทวดาถ้าแค่ว่ารู้ว่ากุญแจรถอยู่ไหนเนี่ยยังบอกทางซ้ายก็ผิดทางขวาก็ผิด อย่างนี้เนี่ย ตายเลย คือแค่เรื่องพื้นฐานนี้ยังรู้ไม่ได้นี้ไม่ต้องไปบอกเลยเวลาไปเปิดสำนักแล้วคนก็มาถามว่าลูกฉันหายไปไปอยู่ไหนสามีฉันตายหรือยังจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อเรื่องง่ายๆยังไม่รู้ก็ เป็นเครื่องพิสูจน์ละนะว่าการทรงนี้ก็คงช่วยเราไม่ได้นะเราไม่พูดหรอกว่าจริงไม่จริงนะโกหกไม่โกหกเอาเป็นว่า ช่วยไม่ได้ก็แล้วกันนะครับ หรือถามถึงอาชีพอย่างเงี้ย ถามว่า คุณรู้ไหมผมทำอาชีพอะไร นะเอาคนสักคนนึงมาร่วมรายการเนี่ยคนที่มาตบมือในห้องส่งนี่แหละคนมาฟังเนี่ย เดินมาเลยใครก็ได้ชี้คนนึงอ่ะใครก็ได้ คุณรู้ไหมทำอาชีพอะไรถ้าเขาตอบไม่ถูกอย่างเงี้ย มันก็ไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นเหมือนกันถูกไหม หรือว่าถามว่ามีพี่น้องกี่คนตอบได้ไหม ฉันมีลูกเนี่ยลูกชายลูกสาว เอาแค่นี้ก็ได้นะ คำว่าลูกชายลูกสาวนี่มัน 50-50 แล้วนะ ถ้า 50-50 ยังตอบไม่ได้นี่ตายแล้ว มันไม่ต้องว่า10 กว่าเปอร์เซ็นต์1 ใน 7แล้วนะ มันกลายเป็นเรื่องว่าแค่50 ต่อ 50ยังตอบผิดเลยอย่างเงี้ย หรือว่า ถามเรื่องความคิดก็ได้นะ เช่นว่า เรากำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ก็อาจจะจดขึ้นมาว่าว่าคิดเรื่องครอบครัวจดขึ้นมาใส่กระดาษไว้ ถ้าถามรู้ไหมผมคิดอะไร แล้วจดไว้แล้วนะเป็นหลักฐานว่าไม่มีทางโกงแน่ๆถ้าตอบไปคนละเรื่องคนละราวก็ ช่วยไม่ได้ละอย่างนี้ใช่ไหมใช้ไม่ได้ละ ใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อพิสูจน์ที่หนึ่งที่อยากจะให้เราพิจารณานะว่า ในการที่เราเองจะ คิดว่าการเข้าทรงบุคคลนั้นเนี่ย เขาช่วยเราได้หรือไม่เนี่ยประการแรกเนี่ย ขอให้เริ่มจากการ พิสูจน์สิ่งที่มีคำตอบที่ชัดเจนก่อน คือเป็นคำตอบที่ไม่มีการหลอกกันได้โกงกันได้นะ ถึงจะรู้ว่าความสามารถในการทรงเนี่ย จริงหรือไม่จริงนั่นเองนะครับ ในประการที่2ก็คือว่าให้พิจารณาอย่างนี้ว่าถ้าหากเขาตอบไม่ได้นะ ก็แสดงให้เห็นว่าการทรงนั้นอาจจะไม่จริง หรือว่าแม้แต่การทรงเป็นการทรงจริงก็ตามเนี่ย แต่ว่าแม้แต่เพียงคำตอบ ที่ไม่ยากนักหรือเป็นคำถามง่ายๆเนี่ย ถ้ายังตอบไม่ได้ก็แปลว่าบุคคลนั้นย่อมไม่มีญาณหยั่งรู้พิเศษใดๆ หรือว่าเขาย่อมจะช่วยเหลือแนะนำเรา ในเรื่องปัญหาชีวิตไม่ได้นั่นเอง ซึ่งก็เป็นสิ่งยากที่เราจะอาศัยถ้าหากว่า จะไปรู้เรื่องอื่นนะครับ ในประการที่3ที่ให้พิจารณาก็คือว่า โดยมากแล้วเนี่ยคนทรงเนี่ย จะพูดถึงแต่เรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ทั้งนั้น หมายถึงว่าพูดว่าคนตายแล้วเนี่ยตายไปเกิดที่ไหน ถามว่าใครจะรู้ล่ะ คนทรงนี่ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตามเนี่ยเราพิสูจน์ไม่ได้อย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาพูดจริงพูดเท็จถูกไหม คือคนทรงส่วนใหญ่ก็จะพูดแต่เรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้คือไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าง่ายๆนะครับเช่นถามว่าคนตายแล้วตายแล้วไปเกิดที่ไหน หรือว่า ชาติหน้าเนี่ยฉันจะเกิดเป็นอะไรอย่างเงี้ยใครจะไปรู้ได้ใช่ไหมเขาไทยถูกไทยผิดเราก็ไม่มีทางรู้ หรือว่าใครเป็นอะไรกับใครในชาติก่อนอย่างเงี้ยเช่นว่าคนนี้เป็นภรรยาเรามาก่อนในชาตินั้น คนนี้เป็นพ่อแม่เราในชาตินี้เนี่ยไปพูดถึงความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครที่จะพิสูจน์ได้ว่าจริงไม่จริงใช่ไหม หรือว่ามักจะพยากรณ์ในแง่ว่า อนาคตจะเป็นอย่างไรเช่นว่าต่อไปนะเธอจะมีชีวิตอย่างนี้นะ ต่อไปเธอจะแต่งงานกับคนอย่างนั้นนะเนี่ยก็พูดแต่เรื่องที่มาไม่ถึงใช่ไหม พิสูจน์ไม่ได้อะ กว่าเราเองจะไปรู้ว่าที่เขาพูดมันผิดหมดเลยอะ เวลาผ่านไปเป็นสิบสิบปีแล้วเราจะกลับมาเอาอะไรกับคนทรงอะ ถูกไหมถ้ากับเราโดนลวงมาแล้วตั้งหลายสิบปีก็ได้นะครับ หรือว่าคนนั้นคนนี้เนี่ย เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้เพราะอะไร หมายถึงว่าบางทีเราก็ไปถามว่า แม่เนี่ย บางทีเนี่ยชอบตีลูกแรงๆเนี่ยถามว่าเพราะอะไร คนทรงก็อ๋อชาติที่แล้วเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรามาก่อนหรือว่าเพราะเขาคิดอย่างนั้นเพราะเขาคิดอย่างนี้เนี่ยไอ้เรื่องความคิดในใจอย่างนี้ใครจะไปตอบได้ว่าจริงหรือเท็จถูกไหม พิสูจน์ไม่ได้ หรือว่าคนคนนั้นเขาคิดอะไรเขาคิดอะไรอยู่เขาต้องการอะไรก็ถึงทำอย่างนั้นก็ถึงทำอย่างนี้ ทุกสิ่งเนี่ยที่เรามักจะได้ยินจากคนทรงเนี่ย มักจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์อะไรไม่ได้เลยทั้งนั้นนะ ฉะนั้นอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่เราเองเนี่ยจะถือเอาเป็นสาระในชีวิตได้ยากละ เพราะมักจะพูดแต่เรื่องในอดีต มักจะพูดแต่เรื่องในอนาคตหรือว่ามักจะพูดแต่เรื่องโลกหลังความตาย หรือว่าพูดถึงความคิดของคนว่าเขาคงคิดอย่างนั้นเขาคงคิดอย่างนี้ เขาคงมีเหตุผลอย่างนั้นมีเหตุผลอย่างนี้จึงทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ย ซึ่งล้วนแต่พิสูจน์อะไรไม่ได้เลยนะครับ ว่าถูกหรือผิดนั่นเอง ฉะนั้นเราจึงไม่อาจรู้ได้ว่าคำพูดนั้นเป็นความจริงหรือเป็นความเท็จ หรือคนทรงเขาเข้าใจผิดไปเองหรือเขาคิดไปเองก็ได้นะครับ ในประการที่4สุดท้ายละคือคนทรงโดยมากเนี่ย ผมใช้คำว่าโดยมากนะไม่ใช่หมายถึงทั้งหมดนะครับ ส่วนมากเนี่ย จะคิดไปเอง ก็คือจะคิดไปเองว่าเราเนี่ยเป็นนั่นเป็นนี่เราทรงเทพองค์นั้นเราทรงเทพองค์นี้ เราเป็นผู้วิเศษ เราได้พลังมาอย่างนั้นอย่างนี้จากเทพนั่นเทพนี่เนี่ย ส่วนมากเนี่ยจะคิดไปเองนะ แล้วก็ ทำให้เกิดการแสดงออกที่แปลกๆต่างๆตามแต่บุคคลนั้นจะจินตนาการไป คือเมื่อคิดว่าเทพงูมาสถิตเราแล้วก็ จินตนาการไปละทำให้เราเกิดอาการเลื้อยไปเลื้อยมาใช่ไหม แต่ว่าถ้ามีเทพไก่มาสถิตเราก็อาจจะกระโดดกุ๊กกุ๊กกุ๊กไปอย่างเงี้ย คือ จินตนาการของคนเนี่ยเวลาเราคิดไปได้มันก็ทำอะไรต่างๆแปลกๆตามความเชื่อได้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นในเรื่องการพิสูจน์การทรงเนี่ย ผมจึงอยากจะมาสรุปตรงนี้ว่า เราควรเริ่มต้นจากปัญหาพื้นฐานก่อนนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีคำตอบที่ชัดเจนลงไปแล้วนะ เพื่อให้เราได้รู้ว่า สิ่งนั้นเนี่ย เป็นความจริง หรือว่าเรากำลังถูกหลอกลวงกันแน่ หรือว่าสิ่งนั้นอาจจะไม่เป็นความจริง และเราเองก็ไม่ได้ถูกหลอกลวง แต่ว่าคนทรงน่ะ เขาเข้าใจผิดไปเอง หรือเขาปรุงแต่งไปเองก็ได้นะครับ